รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รัตนะที่ประเสริฐสุดในพระพุทธศาสนาคือ พระรัตนตรัย หนึ่งในนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปูชนียวัตถุมากมายถูกสร้างขึ้นเพื่อระลึกถึงพระองค์ แต่พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุ เป็นปูชนียวัตถุเพียงสิ่งเดียวที่บังเกิดจากพระสรีระของพระพุทธองค์ ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมบำเพ็ญกุศลถวายสักการะ พระพุทธสรีรธาตุ พระบรมสารีริกธาตุสำคัญแห่งพระพุทธสรีระเบญจสันฐานอันได้แก่ พระมหาทันตธาตุพระเขี้ยวแก้วเบื้องล่างซ้าย พระมัทรุงคธาตุ พระหทัยธาตุ พระเกศาธาตุ พระโลหิตธาตุพร้อมด้วยพระอรหันตธาตุคือ พระธาตุของพระโมคคัลลา พระสารีบุตร และพระศิวลี ประดิษฐานเป็นการถาวรณศาลาพระราชศรัทธาวัดปทุมวนารามถนนพระรามหนึ่งเขตปทุมวันกรุงเทพ บูชาสิ่งที่ควรบูชา เป็นมงคลอันสูงสุด
ช่วง เจริญธรรมสัมมาปฏิบัติโดยพระเทพวิมลญาณถาวรจิตถาวโร วัดปทุมวนารามราชวรวิหาร
ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ซึ่งไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอความสุขความสำเร็จความเจริญในธรรม จงมีกับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชม รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจอย่างต่อเนื่อง นับเป็นบุญนับเป็นกุศลที่เราทุกท่านได้มีโอกาสยังเจอกันอยู่ ถือว่าภาระพิเศษก็มีต่อเนื่องกันมาอย่างไม่ขาด เป็นที่สุดของที่สุด ร้อยพระชนษาแห่งเจ้าคุณสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช ถือว่าเป็นโอกาสที่เราชาวพุทธทั้งโลก ได้กตัญญูกตเวทิตา โดยที่ตั้งใจกันว่า ทำทุกอย่างเพื่อเสริมสร้าง บุญญาบารมีถวาย เป็นพระกุศล ในเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช เราท่านทั้งหลาย พึงทราบโดยทั่วกันว่า คณะรัฐบาลคณะสงฆ์ ทั้งหลายทั้งปวง ก็พร้อมเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เป็นที่สุดของที่สุด คำว่าส่งไว้ซึ่งพระอุปถัมภ์ ปรากฏอยู่ทุกงานทุกการ ด้วยราชบารมีด้วยพระเมตตาบารมี ที่มีต่อเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราช นี่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นความดีของเราทุกหมู่เหล่า ควรได้อนุโมทนาสาธุการ โดยพร้อมเพรียงกัน ในเรื่องการบุญการกุศล หมู่เราก็ตั้งใจกันไว้ ว่าหนึ่งน้อมถวายเป็นพระกุศล สองนั้นน้อมถวายเป็นพระราชกุศล เป็นงานที่จงใจตั้งใจ ที่จะนำพาส่วนที่ต่อเนื่องผูกพัน ให้ได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมกันอย่างไม่ขาดตอน ในรอบสัปดาห์ก็มีวันจันทร์วันอังคารและวันศุกร์ ในรอบ วันที่ตั้งใจไว้ ก็มีวันพระวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ ที่ต่อเนื่องใกล้ชิดที่สุด วันพระวันอังคารและวันอาทิตย์ เปิดโอกาสได้มีส่วนได้อยู่ใกล้ชิด ฟังข้อปฏิบัติอย่างนี้ทุกทุกวัน ถือเป็นความจงใจตั้งใจในเรื่องของการใช้ชีวิต มีโอกาสจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องกันไว้ ไม่มีอะไรที่ไม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง มีลักษณะเด่นเป็นเช่นเดียวกัน คำว่าเกิดขึ้นคำว่าตั้งอยู่คำว่าแปรปรวนเปลี่ยนแปลง และแตกดับเป็นสัจจะที่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง เราทุกคนไม่ปฏิเสธความจริง จงอยู่ด้วยความเข้าใจ และอยู่ด้วยการยอมรับ ตามความเป็นจริงที่มีอยู่ เพื่อเราทั้งหลายจะได้สร้างเติมเสริมความดีให้กับตนของตน อยู่ในฐานะแห่งความเป็นผู้ไม่ประมาทในการทุกเมื่อ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ ไม่ประมาทไว้ อะไรที่เราพร้อมน้อมถวาย ก็จงน้อมใจถวาย ส่วนที่เป็นพระราชกุศลเป็นส่วนหลัก ที่เราถือปฏิบัติกันทุกวัน สาธยายพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ และพรรณนา คุณแห่งพระพุทธธรรมพระสงฆ์ อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอน เป็นที่สุดก็พรรณนา ราชบารมี ที่ปรากฏโดดเด่น ในโลกใบนี้ มาสวดพรรณนาสดุดีราชบารมี จนที่สุดก็มาขึ้นกรรมฐาน ตามแบบโบราณอาจารย์ที่ตั้งใจกันไว้ เราใช้ความจริงต่อความเป็นอยู่ของเราทุกวัน รู้แต่ว่าเรานั้นได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะส่วนใด ก็มีคำว่าปรับปรุงเปลี่ยนแปลง โยกย้ายถ่ายเทหมุนเวียนกันมาหมุนเวียนกันไป มีความจริงที่เป็นไปได้ ถ้าเราไม่ยอมรับการโยกย้ายถ่ายเทเปลี่ยนแปลง เราจะอึดอัดในโลกแห่งความดีงาม ต้องมีขยับนิดต้องมีปรับหน่อย จึงมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เราจงทำใจกับการเปลี่ยนแปลง โดยธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลง โดยสมมุติก็เปลี่ยนแปลง ความไม่รู้รู้ไม่จริงก็มีคำว่าเปลี่ยนแปลง ความเป็นธรรมมีอยู่กับโลกวิสัย ตามเหตุและผลของบุคคลนั้นๆที่จงใจตั้งใจ ที่จะอยู่อย่างรู้รับผิดชอบ กอบด้วยมรรคด้วยผล กรอบด้วยบุญกุศลของเราทุกคน พึงตื่นขึ้นมารับผิดชอบตนและสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยข้อปฏิบัติที่ตั้งใจไว้ ว่าหนึ่งเป็นผู้ให้ สองอยู่ได้เพราะพูดคุยกันเข้าใจรู้เรื่อง สามรู้ว่าอะไรที่ประโยชน์ส่วนใหญ่มี เราก็จงร่วมแรงร่วมใจกัน สี่เราต้องทำดีคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลาย บนจุดเดียวกันชีวิตของเราจะมีความสำคัญ และมีประโยชน์ต่อการเกิดของเราทุกทุกวัน พึงตั้งใจจงใจ ที่จะปรับที่จะขยับฐานะแห่งตนของตน คำว่าโลภก็คงต้องเข้าใจโทษของความโลภ คำว่าโกรธก็จงเข้าใจคำว่าโทษแห่งความโกรธ คำว่าหลงจงศึกษาและเข้าใจความหลง อะไรที่มันเป็นมลทินของใจ เราจงตั้งใจที่จะพัฒนาตนของตน โดยทุกคนก็มีและมีกันไม่น้อยกว่ากัน เช่นราคะ โทสะ โมหะ ก็มีอยู่ในกมลสันดานของแต่ละคน เราจงตั้งใจที่จะรู้และรู้เท่ารู้ทัน ต่อคำว่ากำเริบ ต่อคำว่าเคลื่อนไหว ในราคะโทสะโมหะแห่งเราทั้งหลาย จงรู้ด้วยว่ามันมีโทษ มันมีคุณมันก็มีโทษ มันเป็นพิษเป็นภัยกับเราผู้ไม่รักษาและตั้งใจ แนวทางปฏิบัติจงละเอียดต่อการรับผิดชอบพฤติกรรมของตนเอง ต้องเป็นความตั้งใจไว้ ว่าเราจะต้องลดตัวโลภ เราจะต้องลดตัวโกรธ เราจะต้องลดตัวหลง เราจะต้องลดตัวราคะ เราจะต้องตัวลดตัวโทสะ และเราต้องลดตัวโมหะ ในความตั้งใจเราต้องมี ความดีเราถึงจะเพิ่ม เพราะเราอยู่กับโลกแห่งความจริง โลกแห่งความจริงมีความหลากหลาย เมื่อมีความหลากหลาย ก็ต้องมีแรงเสียดสี มีแรงกระทบกระเทือน ถ้าเราไม่หนักแน่น ถ้าเราไม่นิ่ง ถ้าเราวางไม่ได้ เราจะอยู่อย่างคนไม่สบายใจ เส้นทางของชีวิต จงตั้งข้อสังเกตสักนิด จะรู้ว่าชีวิตมีความจริงที่เป็นและเป็นอยู่ทุกคน ชีวิตจะมีความจริงที่เปิดเผยทุกคน มีลักษณะที่กระทบกระทั่ง กระเทือนกระแทกได้ตลอดเวลา เราต้องตั้งใจจงใจ ที่จะเฝ้าระวังข้อปฏิบัติแห่งตนของตน ว่าเสียงเป็นอุปกรณ์วัดใจ รูปเป็นอุปกรณ์วัดใจ ต่อแม้การรับรู้การสัมผัสสัมพันธ์ใดๆ ต่างก็เป็นอุปกรณ์วัดจิตวัดใจของเราแต่ละคน จิตเป็นบุญจิตเป็นกุศล จึงมั่นคงต่อความจริงที่ปรากฏ ตามโลกสมมุติ ตามวิสัยความไม่รู้จริงของมนุษย์ ต้องไม่หวั่นไหวกับความจริงของสิ่งเหล่านั้น เพราะรู้ว่าทุกอย่างมีอยู่และมีอยู่อย่างที่เราเข้าใจ ว่าน้ำท่วม ไฟไหม้ ภูเขาไฟระเบิด อุบัติเหตุเพศภัยเกิดในทุกเวลา รู้กันดีว่าน้ำท่วม ไม่หมดยุคไม่หมดสมัย ก็จงรู้จงเข้าใจไว้ และไม่เคยพิเศษว่า จังหวัดนั้นไม่ท่วมจังหวัดนี้ไม่ท่วม จากจังหวัดนั้นไม่ตกจังหวัดนี้ตก มีกฎความธรรมชาติมีอยู่ ธรรมชาติมีความจริงที่เป็นอยู่โดยธรรมชาติ เราผู้เป็นประมาทจึงเตรียมใจเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ว่าอะไรต่ออะไรก็มีความเป็นไปได้ และมีความเป็นไปได้หมด น้ำท่วมไฟไหม้ ภูเขาไฟระเบิดอุบัติเหตุเพศภัยเกิดได้ทุกยุคทุกสมัย ใจเราต้องไม่ประมาทไว้ ต้องเตือนเจ้าของต้องสอนตัวเองไว้ จงหมั่นสร้างเหตุสร้างผลสร้างความดีให้กับใจของตน เป็นส่วนหล่อเลี้ยงจิตใจของเราแต่ละคน บนฐานแห่งความจริงเป็นอย่างเดียวกัน คือเราไม่ประมาทไว้ ในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อ เราจงรู้ว่าความจริงเป็นสิ่งที่มีอยู่ ความจริงเป็นสิ่งที่เปิดเผย และเราทุกคนก็ไม่เคยคิดว่าจะเป็นบุคคลยกเว้น โดยเฉพาะเรื่อง เกิดแก่เจ็บจากสิ่งที่รักต้องพลัดพรากจากกัน เป็นสมบัติของสัตว์บกสัตว์น้ำ ไม่จำกัดอายุไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย และไม่จำกัดสถานที่ มีความเป็นไปได้ทั้งนั้น เราอย่าประมาท เตือนเจ้าของสอนเจ้าของไว้ ว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาได้ก็บุญโข ที่เราไม่ตื่นก็รู้เท่ากัน ที่ยังตื่นได้ก็ยังพอมีบุญ เพราะไม่มีชาติใดที่เลิศประเสริฐเท่ากับการเกิดเป็นคน เกิดเป็นคนนั่นได้สร้างเหตุสร้างผล จะไปสวรรค์ก็ไปได้สบาย จะไปนิพพานก็ไปได้สบาย แม้จะไปมหานรกอเวจีก็ไปได้สบาย เพราะมนุษย์มีสิทธิ์ทุกเรื่อง ยิ่งปล่อยตามจิตตามใจเจ้าของ ยิ่งไม่ค่อยระวังสำรวมระวังรักษา โอกาสที่จะผิดพลาดคลาดเคลื่อนก็มีได้ตลอดเวลา ดังนั้นเกิดเป็นวันก็ต้องตั้งใจกัน ว่ารอบวันต้องมีอะไรเป็นชิ้นโบแดง รอบสัปดาห์ต้องมีงานเป็นชิ้นโบแดง เดือนทั้งเดือนต้องมีอะไรเป็นหลักประกัน ต่อให้ปีทั้งปีเราต้องมีความดีไว้เสมอ เพื่อเราจะบอกว่าเราอยู่ด้วยความไม่ประมาท เราอยู่ด้วยความไม่ประมาท เมื่อเราไม่ประมาทแล้ว ทุกอย่างมันก็จะอยู่ได้อย่างมีความเข้าใจ ว่าเรานั้นอยู่ได้อย่างมีความสุข เพราะเราไม่ประมาทในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเหตุการณ์ต่างๆมีโอกาสทุกเมื่อ ย้ำเด่น หน้าฝน ฟ้าร้องฟ้าแลบและฟ้าผ่า มีสิทธิ์ได้ทุกเวลา พระที่อยู่ด้วยก็โดนฟ้าผ่า มรณภาพคาที่เลย ไม่มีพิเศษบุคคลเลย มีความจริงที่เป็นไปได้ แม้แต่นอนหลับก็ไม่ตื่นก็มี แม้แต่นั่งหลับไม่ตื่นก็มี แม้แต่นั่งเกวียน มีสิทธิ์ตกเกวียนตายก็มี แม้แต่ขึ้นต้นไม้ ก็มีสิทธิ์ตกต้นไม้ตายก็มี มีความจริงที่เปิดเผยทุกรูปทุกนาม เราทั้งหลาย จงรู้ว่าชีวิตของเรามันไม่ได้มาง่ายๆ กิจโชมนุษย์สปฏิลาโภ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งกายและใจนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ครั้นเรายังมีโอกาสได้เจอพระพุทธศาสนา ยิ่งเป็นเรื่องความยิ่งใหญ่ของการเกิดเป็นคน ว่าชีวิตของเรานั้นมีความพิเศษเป็นที่สุดของที่สุดเลย จงตั้งใจว่าเราจะทำอะไร ในรอบวันให้เป็นหลักประกันของการเดินทาง ความจริงย่อมเป็นความจริงที่เปิดเผยตลอดเวลา เขาไม่รู้แต่ตัวเราก็รู้ตัวเราเอง ว่าเราทำอะไรไปเราพูดอะไรไป แม้แต่ความคิดเราคิดอะไรไป เราก็ต้องรู้อยู่ตลอดเวลาว่า เราพูดอะไรไปเราคิดอะไรไป และพฤติกรรมของเราเราทำอะไรไป เราจงสำนึกสำเนียกในพฤติกรรมเหล่านั้น ว่าถ้ามันเป็นพิษเป็นภัย ระวังอย่าให้เกิดให้มีขึ้น ถ้ามันไม่เป็นพิษเป็นภัย ถ้ามันเป็นบุญเป็นกุศล จงทำให้เกิดให้มีขึ้นในพฤติกรรมของตนของตน เราทุกคนมีฐานะ มีภาวะที่สามารถทำได้เหมือนกัน เพราะเราอยู่เป็นมนุษย์เดียวกัน แผ่นดินของเราก็อยู่แผ่นดินเดียวกัน โลกใบนี้อยู่ที่ความถี่ใจ อยู่ที่ความสนใจ ที่จะสร้างเหตุสร้างผล ที่จะเสริมความดีให้กับจิตใจของตน โดยบอกว่า คนขยัน ย่อมหางานทำได้ตลอดเวลา คนขยันย่อมหาเหตุแห่งบุญกุศลได้ตลอดเวลา เราจึงบอกไม่นิ่งดูดาย มีอะไรที่จะเป็นไปเพื่อการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเนื่องกัน ขอให้เราได้มีส่วนรับรู้ ได้มีส่วนส่งเสริมความดีงามซึ่งกันและกัน ก็จะเป็นมรรคเป็นผล เป็นความดีท่วมท้นในการเกิดมาเป็นคนของเราแต่ละวัน จึงตั้งใจไว้ ว่าจะโยกว่าจะย้ายว่าจะปรับว่าจะขยับ ตามกำลังและโอกาสที่มีอยู่เสมอ เพราะรู้ว่าน้ำที่มันเน่าเพราะมันไม่มีไปมามันอยู่กับที่ อะไรต่ออะไรมันก็ไม่เปลี่ยนแปลง พอไม่เปลี่ยนแปลงมันก็เกิดน้ำเน่าน้ำเสีย อะไรต่ออะไรก็ต้องบอกว่ามันต้องมีการขยับสักนิด มีการปรับสักหน่อย เป็นธรรมชาติแห่งโลกแห่งความดีงาม ต้องมีการปรับต้องมีการขยับ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงโดยธรรมชาติ จะสอนให้เราฉลาด อากาศถ้าไม่มีการถ่ายเทเราก็อยู่ไม่ได้อยู่ก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีลมพัดไปผ่านมา เราก็จะดูอึดอัดทันที โลกแห่งความเป็นธรรมชาติ ก็บอกว่าอยู่ได้เพราะการเปลี่ยนแปลง ทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลง วันนั้นก็ไม่ใช่วันนี้ วันนี้ก็ไม่ใช่วันนั้น เราต้องเจอกันทุกคน ว่าจะเจอการเปลี่ยนแปลง ทั้งที่ดีและไม่ดี ยิ่งเราไม่ระวังไม่ตั้งใจ เราจะพลาดท่าเสียทีง่ายๆ เป้าหมายของการเดินทาง ก็จงเดินทางด้วยความตั้งใจ ว่าหนึ่งนั้น เราจะรู้หลักการเดินทางของตนเอง โดยตีกรอบของตัวเองไว้ ว่ามีศีลห้าเป็นกรอบ มีศีลแปดเป็นกรอบ มีศีล10เป็นกรอบ และมีศีล227เป็นขอบ ถ้าตีกรอบตีขอบได้ เราก็จะไปสุดโต่ง ไปสุดเป้าหมายที่เราตั้งใจ มนุษย์มนาอย่างเรา มีสิทธิ์ทุกเรื่อง จะไปมหานรกก็ได้ จะไปพระนิพพานก็ได้ ถ้าเราตั้งใจจะทำ เราก็ทำได้ทุกเรื่อง ไม่ได้เป็นบุคคลพิเศษ และไม่ได้มีวิเศษบุคคล อยู่ที่เราเริ่มต้นจากวันนี้ของทุกวัน เราก็จะเดินทางไปสู่จุดนัดพบได้โดยไม่สงสัย มนุษย์มนามีสิทธิ์เท่ากัน ถึงบอกว่าเจาะน้ำ จะเจาะที่ไหนก็เจอตาน้ำ จะเจาะที่ไหนก็เจอตาน้ำ ขอให้เจาะให้ถึงขุดให้ถึง ถ้าขุดไม่ถึงก็คือไม่เจอตาน้ำ น้ำทุกที่ มีทั้งนั้น เจาะริมทะเลก็เจอตาน้ำ เจาะเชิงเขาก็เจอตาน้ำ เจาะในวัด ก็เจอตาน้ำ ขึ้นชื่อว่ามีที่ดินก็เจาะเจอตาน้ำทั้งนั้น ขึ้นชื่อว่ามีปัญญา ทำที่ไหนก็มีดีพูดที่ไหนก็มีดี มีอะไรก็มีความดีต่อเนื่องกันไว้ เราจงตั้งใจจริงใจ ที่จะเห็นความจริงของชีวิตแห่งเราทั้งหลาย ว่าเราจะไม่ทำให้ตนมีแผลเป็น แผลเป็นเล็กๆน้อยๆเราก็จะพยายามไม่มีให้เกิดขึ้น เพราะแผลใหญ่มันมาจากแผลน้อย โทษน้อยมันก็กลายเป็นโทษใหญ่ ถ้าเราไม่ระวังไม่ตั้งใจ ที่จะเดินทางอย่างมีกรอบ กรอบของเราชัดเจนมาก หนึ่งอยู่ด้วยความไม่ประมาท สองอยู่ด้วยความมีสัจจะ สามอยู่ด้วยความขยัน สี่อยู่ด้วยความอดทน และห้าอยู่ด้วยความกตัญญูต่อการเกิดแห่งตนของตน และกตัญญูต่อผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย เป็นเป้าหมายที่เราต้องเดิน และเดินอย่างแน่ใจ ว่าเราใช้ชีวิตนี้เพื่อความดีงามของการเกิด บอกกับตนว่า เราจะไปสวรรค์ก็ต้องอาศัยความตั้งใจ เราจะไปนิพพาน เราก็ต้องอาศัยความตั้งใจ เป็นจุดเด่นของการเดินทางของเราแต่ละวัน จึงต้องบอกว่าต้องมีความชัดเจนกับเวลาที่ถูกกำหนดไว้ ว่า วันพระ วันคล้ายวันเกิด วันหยุด เราจะต้องทำอะไรมีหลักประกันของเราทุกๆวัน ต้องหาเนื้องานให้ปรากฏเป็นหลักเป็นฐานของเราทุกๆคน เพราะเราจะดีจะเด่นจะดัง จะอยู่ให้ดีอยู่ให้มีความสุขต้องหางานเป็นเครื่องอยู่ของใจ เรายึดหลัก อะไรที่ส่วนรวมดีขึ้น ขอให้มีจุดนั้นตั้งไว้ อะไรที่ส่วนรวมดีขึ้น ขอให้เป็นวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนในการกระทำของเรา ชีวิตของเราก็จะมีจุดยืน บนทางเดินที่มีความชัดเจน ตามพุทธประสงค์ที่มีไว้ ว่าเราจงอยู่เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ เราจงอยู่เพื่อการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เราจงอยู่เพื่อความสุขร่วมกัน และเราจงอยู่เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลกเป็นชาติการเกิดที่มีความหมายเป็นอย่างยิ่งเชื่อมั่นในท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ ได้ปฏิบัติภาระหน้าที่ อันดีงามและเหมาะสม ดังตั้งใจของทุกท่านทุกคนดีแล้ว จงรักษาเจตนาดั้งเดิมของตนที่มีไว้ จงรักษาความตั้งใจที่มีอยู่ดั้งเดิม ความสุขความสำเร็จ ความสมหวังอยู่ที่เราตั้งใจแล้วก็รักษาความตั้งใจ ชีวิตของเราก็จะประสบได้ ซึ่งความสุขความสำเร็จดังประสงค์ เอเตนะสัจวัชเชนะด้วยการกล่าวคำจริงคำสัตย์โสทิเตโหตุสัพพทา ขอความสุขความสำเร็จจงมีจงเกิดกับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟัง รายการเจริญธรรม รายการอาหารกายอาหารใจ จงทุกรูปจงทุกท่าน จงทุกประการด้วย เทอญ